ลำตลอดเลยนะนี่มันลำเขาตลอดเลยนะ
อืม
คืนฝันว่ารถขับรถไปที่นี่มันไปจอด จอดเราก็อยู่ดีๆนะรถก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับ มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย
สาธุเด้อปู่เด้อสาธุสาธุโอ้นี่ใครเอา ไอ้พระขมามาให้งามจ้ะนี่
เออให้ใครล่ะ
เอฟซีฝากมาถวายอ่ะถวายให้ปู่ซะ
ให้ปู่ นะ
มามาลุกมา
สาธุสาธุเด้อปู่เด้
เห็นว่าก็ถูก
อ โอ้
ลาวเนาะเอ้ยถูกไทย
ถูกไทยถูกไทย
หวยไทย
อืมถูกไทย
เราวันนั้นเราไม่ได้ถ่ายไม่มีเลขทูบอยู่ จะได้จะได้ วันนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่
ถูกที่แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะ โอ้ยอะไร
นะเอาอันเก่าดูเลยดิ
โอ้
เขาไม่ได้ว่า
ชูอาจจะยาว
นะ
แต่ศูนย์เก้ายังมีคนคอมเมนต์มาอยู่ได้อยู่
คือ ปู่จะให้นะครับปู่จะให้เป็นสี่ตัว
อันใหม่ละกันวันนี้
จับคู่เอา จับคู่เอานะครับจับคู่เอาแล้วก็จะมีเลขทูบให้
สวยละโอ้อันนี้
จะพาเขามาใหม่
อืม สวยสวย
วันนี้ก็อยากได้ตำลาวเนาะ
ได้ตามเรา
ลาว
ตำราว
อีกนะลูกเนาะ
พัฒนายี่สิบกุมภา หกเก้า
เลขที่ปู่ให้จะเป็น บางครั้งก็จะตรงเลยบางครั้งก็จะอยู่ในสี่ตัวนั่นแหละนะครับลองกลับดูเอา ตอนนี้เราอยู่กับปู่ฤาษี
ไม่
ชุ่ม
รำไรเนาะ
จ้ะมาลำไร
ไม่ต้องรำ
ไม่นำไรครับไม่นำไรครับ
รำไร นั่งรอสักประมาณ หนึ่งแล้วไม่มาสักที
ไม่นำไรที่นั่งเหรอ เตรียมจะ
สั่นแล้วสั่นอีกก็ไม่มา
เตรียม เตรียมจะให้เลขแล้ว สาธุสาธุครับตามต่อครับวันนี้
นำตลอดเลยนะนี่มันลำเขาตลอดเลยนะ
อืม หนึ่งเก้า
เก้ากับหกไม่ต้องลงใช่ไหม กลับได้ไหม
ครับกลับเอานะครับเก้าหกตัวเดียวกันนะ งวดนี้เป็น งวด
เดี๋ยวจะลืม
วันศุกร์ ที่ยี่สิบกุมภานะครับ ขอตำราวกับ ปู่ฤาษี ชุ่มนะหรือปู่ฤาษีตาไฟกับแม่หน่อยที่
หนึ่งเก้าสามห้า
หนึ่งเก้าสามห้า
ชอบนะ
อ๋อ
ชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้
ปูชอบ
เก้าสาม
ปูชอบเก้าสาม
ชอบเก้าสามนะครับ
ปูจับคู่เก้าสามให้ได้ไง
จับคู่เลยเนี่ย
เก้าสามอะชอบบอก
เก้า สาม
วงไม่ได้กัน
ขอทุกอย่าง ขอทุกอย่าง
ออกคำสั่งเลย
ขอทุก บอกก็ เอาวงก็วงก็ปูบอกเอาวงให้เลยนะครับเก้าสามนะปู่ชอบเก้าสามครับ
ปูชอบปูชอบปูชอบเก้าสามไม่เลย
วงกลมมันก็ศูนย์อีกเลยเอา
อันนั่นนั่นดิ
อ่านงาน วงกลมก็เป็นศูนย์อีกแหละ
ศูนย์ เอา
ศูนย์เก้าสามหรือเก้าสามศูนย์
มันจะเยอะนี่แหละทีนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอา
อืมเอา
ก็ให้วงก็วงเลย
ครับ ไหนดูหน่อยปู่เด้อขอหน้าดูหน่อยปู่ อ่ะเดี๋ยวเรา จะสรุปวันที่ให้ หนึ่งเก้า สามห้า มือตึบ วันที่
ฤาษีชุ่ม
ก็จะด่าดิเออเวลาไม่ถูกมาก็ด่าในใจ
หนึ่งเก้า สาม
หนึ่งเก้าสามห้า
ห้านะครับแล้วก็ตัวที่ปู่ วงกลมให้คือ
เก้าสาม
เก้าสามนะครับกลับเอานะครับในสี่ตัวนี้
วงกลมก็เป็นศูนย์ซะ
กลมก็จะอาจจะเป็นศูนย์
วงกลม วงกลมก็สวยอะเป็นศูนย์เลย
เอาหนึ่งเก้าสามห้านะปู่ชอบคือ เก้าสามนะครับอันนี้กลับมาขออีกครั้งนะก็จะ
อีกอีกอย่างคือหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับด้วย <laughs> เข้ากัน
มาอีกแล้วเก้า
รับ
ไม่ใช่เก้าตลอดนะ
หก
อ่า
เก้านี่สามงวดติดนะเก้าเนี่ย เนาะ
ใช่
เก้านี่สามงวดติดนะครับเก้าศูนย์เก้า
ไม่เก้าก็หกอะเนาะ
น่าอยู่นี่นะครับนะ
อยู่สอง
แต่กลับไปกลับมา
อยู่ตัวนี้แหละนะ
ตัวนี่เลย
อืม
ถึงให้หกกับเก้าไง
เนาะ
อืม
มาประจำนะครับ นี่จะเป็นหวยไทยเนาะ นี่นี่ก็มาอีกแล้วเอานะครับก็รอกันนะ
ให้กลับเลยไหมลูก
ให้กลับเลยไม่รู้
ยี่สิบ กลับเอานะครับกลับเอาเลย
ไม่ไม่ถึงว่าแกจะให้แกกลับหรือยังเนี่ยนะให้แกไปยังอะนะ
โอ้ อะไร
ไม่ถึงให้ปูอยู่หรือให้ปูไป
อ๋อ แล้วแต่ปูครับนะ ตามสบาย
จะได้ไปโตกันนะลูกเนาะ
แค่นี้ก็ได้ปูเนาะ
ครับผมสาธุสา
เออทำมาหากินให้ร่ำให้รวยนะลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่เอ้ยโชคดีโชคดีครับ อ่าไปแล้วไปแล้ว นะสรุปอีกครั้งนะก็คือ หนึ่งเก้าสามห้านะปู่ฤาษีชุ่ม งวดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกเก้านี้นะครับ งวดวันศุกร์งวดวันศุกร์ เน้นเลยศูนย์เก้าสามนะ เก้าสามเก้าสาม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คืนฝันว่ารถ ขับรถไปที่นี่มันไปจอด จอดเราก็อยู่ดีๆน่ะรถก็พุ่งไปตรงสะพานตกสะพานรถคว่ำหมดเลย
อืม รถคันไหนคันนี้ไหม
รถคันลูกชายออกไปทำงานจ้ะ
อ๋อ แต่ว่าเห็นว่าตรงกับอันนี้เลยนะ
ตรงกันเลยเนี่ยตรงตรงก็เลขปูเลยตรง
ตรงกับทะเบียนรถเลย อ๋อ
ทะเบียนรถจะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หก
โอ้หนึ่งห้าศูนย์หก
หนึ่งห้าศูนย์หก
ตรงก็เลขปู่ให้ลาววันนี้เลย
ตรงกันแหละเนาะ
จ้ะ
ก็ ก็ปกติถ้าฝันเกี่ยวกับรถน่ะออกตลอดเลยแล้วก็ออกสามตัวด้วย
อืม
แต่ไม่รู้มันจะออกน้อยหรือจะออกลาวแค่นั้นแหละ
แต่ว่าวันนี้เรามาขอลาวไว้ก่อนเนาะเราพัฒนาไว้ก่อน
ขอลาวไว้ก่อน แต่ลงในกลุ่มก็จะลงเล่นตั้งแต่น้อยเลย
เห็นไหม
น้อยเลย เลขน้อยวันนี้ก็มาด้วยมาเลขนี้
อืม อ่ะคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตำราวยี่สิบกุมภาพันธ์หกเก้า